ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
คนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
ประชาชนกระโดดถีบเท้าคู่เลยท่านผู้ชม <laughs> มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีกระโดดถีบเท้าคู่ไปเลย <laughs> นะครับโอ้ยนะ นี่คือประชาชนนะฮะกำลังนั่งจกนั่งกินแบบข้าวแบบอดอยากอยากอยู่ นะพอได้ยินเสียงอุ๊งอิ๊งเท่านั้นแหละมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะของขึ้นเลย กระโดดถีบเท้าคู่ไปเลย ทีวีกระเด็น <laughs> นะครับโอ้ยนะ เนี่ยหลังสงกรานต์แล้ว เศรษฐกิจก็ยังเงียบเหงาอยู่เหมือนเดิม นี่เห็นก็บอกว่า GDP นี่ตอนแรกอาจารย์วีระตอนแรกเขาบอกว่าอะไรนะคาดว่าจะโตประมาณสักเท่าเดิมแหละ 2.5% แต่เอาไปเอามาวิเคราะห์ไปวิเคราะห์มาเจอแผ่นดินไหว อาจจะโตแค่ 1% เอาไปเอามาอีกอาจจะโตแค่ 0.5% นะครับ เรื่องเศรษฐกิจ นะขณะอาจารย์วีระยังบอกเลยเศรษฐกิจ GDP อาจจะโตแค่ 0.5% ก็คือง่ายๆก็คือ ไม่โตแหละ เศรษฐกิจชะงักงันนะช่วงนี้ นะ นะครับอุ๊งอิ๊งก็ไม่สามารถที่จะ แก้ปัญหาอะไรได้เงินหมื่นก็ ไม่เห็นอนาคต นะครับเพราะว่าไม่รู้จะเอาเงินไหนมาแจก นะ นี่ครับเศรษฐกิจไทยตอนนี้เรียกว่าเข้าสู่ภาวะ วิกฤตอย่างหนักเลยทีเดียว นะ รถลาต่างๆก็ขายไม่ค่อยได้ คอนโดนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะ นะ คอนโดนี่ชะงักไปเลย นะหลังจากเจอแผ่นดินไหวไปนี่ชะงักหมด กลายเป็นว่าบ้านนี่คนซื้อบ้านเยอะขึ้น นะแต่ว่าจะหนี้บ้านก็จะต้องเสียมากขึ้น นะครับเพราะคนอาจจะส่งบ้านไม่ไหวช่วงนี้บ้านนี่ก็เรียกว่า ขายไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะบ้านคนไม่ค่อยมีกำลังซื้อมากมายธนาคารก็ไม่ค่อยให้ปล่อยกู้มาก เพราะว่ารู้ว่าปล่อยกู้ไปแล้วก็ไม่ได้เงินคืน ฉะนั้นก็ชะลอไปหมดตอนนี้ชะลอทุกสิ่งทุกอย่างชะลอการลงทุนนักลงทุนก็ไม่มาแล้วเพราะโอ้โห แผ่นดินไหว นะขอดูก่อนนะเดี๋ยวขอดูสถานการณ์ก่อนว่ามันจะไหวอีกไหมเดี๋ยวขอดูก่อน นะครับ นะนายกก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะนายกก็ แต่งตัวแต่งชุดสแวตสแกตมีดงมีดอกอะไร ไปวันๆนะ สนใจเอ๊ะวันนี้ฉันจะใส่ชุดลายไหนดีนะวันนี้ฉันจะใส่ซอฟต์พาวเวอร์ไหนดีนะ นะครับวันนี้จะใส่ดอกฉันจะใส่ดอกเล็กดอกใหญ่ดีนะ นายกก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ทำหน้าซื่อๆใสๆแบ๊วๆไป นะเอ๊ะวันนี้ฉันจะไปงานบวชลูกใครดีนะ <laughs> นะเป็นไงล่ะน้องพีทไปงานบวชน้องพีทเป็นไงล่ะ นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ